สวัสดีค่ะ ปุณรดายาไทย แพทย์แผนไทยที่ใกล้คุณที่สุดนะคะ วันนี้แอร์จะมาตอบคำถามที่คนไข้หรือว่าคุณหมอเจอบ่อยเกี่ยวกับโรคเริมนะคะ ก็เดี๋ยวจะ list มาหลักๆมี 3 คำถามนะคะ ที่วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่า 1. เริมติดได้ยังไงติดจากที่ไหนนะคะ เริมติดได้ยังไงเนี่ยส่วนใหญ่ติดจากเลือดสารคัดหลั่งหรือว่าบาดแผลของผู้ที่เป็นนะคะ ถ้าเราไปจับสัมผัสโดยตรงนะคะ ก็เสี่ยงต่อการติดเริมได้ง่ายนะคะ ติดจากที่ไหนเนี่ยหลักๆหนึ่งจากคนใกล้ชิดก่อนคือคนใกล้ตัวเราเป็นเริมแล้วเราไปจับสัมผัสหรือใช้ของร่วมกันนะคะ ผ่านการกินการใช้ของเนี่ยก็สามารถติดได้ ต่อมาคือผ่านของใช้ที่เป็นส่วนรวม อันนี้คือจากเคสที่เราเคยเจอของคนไข้นะคะ อย่างเช่นไปเที่ยวตามโรงแรมมันนี้พวกผ้าปูที่นอนของผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยที่เราต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะบางกระบวนการบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ฆ่าเชื้อได้ทั้งหมดนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงหรือระมัดระวังกับส่วนตัวที่แอบเคยเจอนะคะ ก็คือตอนเด็กๆที่เป็นเริมเนี่ยก็คือการที่เราต้องแต่งหน้าร่วมกับเพื่อนเยอะๆอะค่ะ ก็จะเป็นการใช้ของร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางจากการแต่งหน้ารวมหรือว่าการใช้พวก tester นะคะ ก็อันนี้ให้ระมัดระวังด้วย ก็สามารถที่จะทำให้เราติดเชื้อเริมได้ง่ายนะคะ ต่อมา หัวข้อที่หลายคนค่อนข้าง ให้ความสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากังเรื่องที่หลายคนกังวลเลยแหละ ก็คือเริมเนี่ย ตอนที่เราเป็นเราสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม เชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนค่อนข้างซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงที่เป็นเริมอยากขอให้งดการมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ ในทุกๆกรณีเลยไม่ว่าจะเป็นกรณีภายในภายนอกเลยก็ตามก็คืองดเลยนะคะ รอให้แผลแห้งหายสนิทก่อนแล้วเราค่อยกลับมามีเพศสัมพันธ์ อันนี้จะปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่ามีเริมอยู่ในมีเชื้อเริมนะคะ ก็ทุกๆ ครั้งขอให้ใส่ถุงยางอนามัยก็จะเป็นการป้องกันที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ของผู้หญิงก็ขอให้เป็นการรอให้แผลแห้งหรือหายสนิทก่อนนะคะ ค่อยมีเพศสัมพันธ์ อันนี้เป็นคำแนะนำจากคุณหมอ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่า จะทำให้การใช้ชีวิตของเราง่ายขึ้นด้วยนะคะ ต่อมา จะเป็นเรื่องของ กินยาไทยแล้วมันจะหายจริงหรอ อันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนที่เข้ามาปรึกษาอาการกับเรา แล้วก็ตอนจะกินยาแล้วแบบมีข้อสงสัยเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยหายเลย ต้องบอกก่อนว่ากระบวนการของยาสมุนไพรหรือยาไทยของปุณรดาค่ะ จะเข้าไปทำงานในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ลดความร้อน เพราะเวลาที่เราเป็นเริมเนี่ยร่างกายมันจะมีความร้อนมีการอักเสบเกิดขึ้น บางทีที่เราเริ่มเป็นมันจะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวหรือจะเหมือนจะไม่สบายเนี่ย ตรงนี้มันเป็นอาการทางความร้อนทั้งหมดนะคะ จะช่วยลดความร้อน ลดอาการอักเสบทำให้แผลแห้งเร็วหายเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นพอกระบวนการตรงนี้มันเกิดขึ้น แผลแห้งและหายเร็วขึ้นนะการใช้ชีวิตของเราก็จะง่ายขึ้นด้วย ตอนนี้ก็เลยอยากจะแนะนำว่าเวลาที่เราใช้ยาไทยไปถึงระดับหนึ่งแล้วภูมิคุ้มกันเราเริ่มแข็งแรงขึ้นนะคะ ความถี่ในการเป็นของเรามันก็จะห่างออกไปเรื่อยๆ อย่างเคสที่เรารักษาจากบางทีเป็นทุกเดือนเลย เป็นทุกครั้งที่มีรอบเดือนเลยเนี่ย ก็จะห่างออกไป 3 เดือนครั้ง 6 เดือนครั้ง หรือบางครั้งเป็นปีละครั้ง แล้วก็มีเคสที่เราสามารถที่จะทำให้ 2-3 ปีแล้วก็ยังไม่เป็นเริมก็ทำได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากินยาแล้วควบคู่กับการปรับพฤติกรรม พักผ่อนที่เพียงพอ แล้วก็รู้ว่าปัจจัยกระตุ้นอะไรอย่างบางคนเป็นเรื่องของความเครียดเนี่ยก็หลีกเลี่ยงหรือว่าทำให้มันน้อยลง ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็การเป็นเริมก็ห่างออกไปได้จริงๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่มีปัญหาอาจจะมีคนใกล้ตัวที่เป็นเริมหรือว่าประสบปัญหาที่เป็นเริมส่วนตัว ก็อยากจะบอกว่าเราสามารถกลับมาแข็งแรงแล้วใช้ชีวิตตามปกติได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเริมไม่ต้องกังวลใจแล้วก็ไม่ต้องเครียดอยู่คนเดียวนะคะ ปุณรดายาไทยนะคะ พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะเข้าใจ เพราะว่าเราอยู่กับการรักษานี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆค่ะ รักษาให้ เราแข็งแรงกลับมามีชีวิตที่มีความสุขได้นะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาปรึกษาคุณหมอบอกเล่าอาการ บอกเล่าความกังวลใจหรือตัวกระตุ้นนะคะ เพื่อเราวิเคราะห์หาสาเหตุร่วมกัน แล้วเราก็จะได้วางแผนการรักษาให้ต่อไปเนี่ยภูมิคุ้มกันเราก็แข็งแรงร่างกายเราก็แข็งแรงต่อไปก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ